بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดียามค่ำคืนนะครับ ก็อย่างที่ได้นัดกันไว้ว่าวันนี้จะมา <coughs> คุยกัน ประมาณ สามทุ่มสี่สิบห้า นะครับก็หวังว่าคงจะตรงเวลาดี นะครับได้ยินเสียงชัดไหมครับถ้าชัดช่วยบอกนิดนึงนะครับ วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับชัดไหมเอ่ยผมจะนั่งอยู่ห่างจากโทรศัพท์พอสมควร ห่างไหมห่างไหมห่างไหมได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินนะโอเคอัลฮัมดุลิลละห์ โอเคจะรอ ให้ตัวเลขขึ้นมากกว่านี้ดีป่ะ เอาเป็นว่า โอเคอธิบายนิดนึงซ้ำแล้วกันนะครับว่าเหตุที่ผมทำในตั้งแต่เมื่อวานนี้วันนี้เพราะว่าเป็นคืนสำคัญนะครับทางศาสนาของอิสลาม10คืนสุดท้ายของรอมฎอนซึ่งจะมีผลบุญมากสำหรับมนุษย์ทุกท่านที่ทำความดีตาม ศาสนกิจตามที่ พระพุทธเจ้าได้ สั่งใช้เป็นการโกยผลบุญนะครับก็เรียกว่า Midnight Sale นะครับ Midnight Sale ตัวจริงเลยนะครับผมถึงได้ทำการพูดสนทนาเรื่องของสัจธรรมให้ ทุกคน ได้ลองคิดดูนะครับทุกคนนะเวลาผมใช้คำว่าคนหรือมนุษย์เนี่ยมันแปลว่า ไม่ได้พูดถึงเชื้อชาติศาสนาอะไรทุกคนมนุษย์นะฮะ สัจธรรม มันจะ ครอบคลุมไปหมดทุกจุดนะครับ เมื่อวานนี้ผมได้ทิ้งโพสต์ไว้ ที่ พูดกันสดนะครับแล้วก็บอกว่าถ้าใครต้องการที่จะ ได้อัลกุรอานแปลไทยนะครับ ก็ให้ inbox มานะครับ ก็ก่อนที่จะ พูดกันต่อเรื่องของ การแจกนะผมอยากจะพูดถึงหัวข้อวันเพราะเมื่อวานนี้เขาถามถึงเรื่องของ ทำไม มุสลิมถึงแต่งงานกับศาสนิกอื่นไม่ได้แล้วก็ทำไมต้องเปลี่ยนศาสนา เรื่องนี้ข้อหนึ่งแล้วก็ข้อสองก็คือ ทำไมมุสลิมต้องมีเมีย4 คน นะอันนี้เป็นคำถามที่ค้างแล้วผมอยากจะอธิบายให้คนที่ไม่รู้แม้กระทั่งมุสลิมเรานะครับว่าก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็ไม่รู้จะตอบคนว่าไงความสวยงามที่อัลลอฮ์ได้ประทานให้เราไม่รู้แล้วก็ต่างศาสนิกก็ไม่รู้แล้วก็จึงทำให้คนที่พยายามจะทำลายอิสลามเนี่ยเอาจุดประเด็นเนี่ยมาพูดให้อิสลามเสียหายเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง นะครับแต่ก่อนที่จะเริ่มเรื่องตรงนั้นนะครับผมอยากจะพูดถึงเรื่องของที่ผมบอกว่าจะมีกุรอานแจกนะครับผมก็ไปหามานะครับแล้วก็ มีอยู่ใน ผมกับคุณตานะที่ทำรายการอยู่มันมีกุรอานเล่มนี้ที่ผมจะแจก เล่มแดงนี้น่าจะเคยเห็นแปลโดยสมาคมศิษย์เก่าประเทศอาหรับนะครับ จากรัฐบาล ซาอุนะครับ เล่มนี้ที่ผมมีจะแจกแล้วก็ที่คิดว่าจะแจกเพราะว่าเล่มนี้มัน แปลแล้วก็เท่าที่ผมอ่านภาษาไทยเป็นคนอ่านภาษาไทย ตกภาษาไทยได้เกรดหนึ่งตลอดนะเล่มนี้มันอ่านง่ายที่สุด เพราะว่าการแปลสมัยก่อนหรือไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรืออะไรก็แต่เนี่ยเวลาแปลเนี่ยเขาพยายามจะใช้ศัพท์สูงเพื่อยกสถานะของกุรอานขึ้นมาทีนี้พอใช้ศัพท์สูงเยอะๆเนี่ย ไม่รู้เรื่อง บางทีคนเรียนไม่สูงนะก็เลยไม่รู้เรื่อง นะครับ ครับสวัสดีครับต่อจากเมื่อวานนะครับสลามอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ทุกท่านนะครับแล้วก็ตอบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมจะ ตอบได้เป็นระยะระยะนะเพราะผมจะไม่อ่านแล้วนะเดี๋ยวยังไงถ้าใครทักก็ผมขอสวัสดีเผื่อไว้เลยแล้ว ก็ผมจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์ตอนนี้เพราะผมอธิบายเรื่องให้ฟังกันก่อนแล้วก็เดี๋ยว ค่อยๆไล่ ตอบคำถามกันนะครับใครจะถามอะไรอย่าเพิ่งถามอะไรตอนนี้นะครับผมขออธิบาย ที่สัญญาว่าจะอธิบายก่อนเอาเรื่องกุรอานก่อนที่สัญญาว่าจะ แจกนะครับ ข้อแรก ผมแจกฟรีเนื่องจากได้มาฟรีนะครับผมขอสถานทูตเข้ามา เขาเห็นทำงานศาสนาก็มาให้ผมมาแล้วก็มีจำนวนจำกัดนะครับผมก็ต้องขอเรื่อยๆทีนี้เมื่อวานที่พอประกาศแล้วก็มีวิดีโอนี้อัด ทิ้งไว้ด้วยเพราะฉะนั้นคนขอทิ้งไว้นี่ผมเกรงว่าจะเป็นร้อยเล่มแล้วนะ แล้วผมก็บอกว่ายังไง รบกวนที่ผมอาจจะต้องแจก ต่างศาสนิกก่อนนะครับเพราะเขาไม่รู้ว่าแหล่งที่จะซื้ออยู่ตรงไหนบ้างนะครับมุสลิมเรามุสลิมเดิมเนี่ยน่าจะพอจะหาได้ในร้านหนังสืออิสลามนะร้านอะไรตรงนี้อะไรลองเข้าไปดูมันน่าจะมีตรงไหนที่มันขายหนังสือน่าจะมีหนังสือเล่มนี้ขายอยู่เพราะว่ามันไม่ใช่หายากนะฮะลองดูนะครับเป็นเล่มสีแดงปกแดงเล่มเดียวอย่างนี้เลยนะครับ ทีนี้ ใครที่เป็นมุสลิมแล้วอย่าน้อยใจผมบอกว่าอาจจะให้ไม่ได้ผมขอให้สิทธิกับเขาต่างศาสนิกก่อนเพราะเขาหาไม่ได้แล้วก็เขาอยากจะรู้นะครับเราควรจะสนับสนุนให้เขารู้ความจริง ให้มากที่สุดเพราะว่า สื่อตะวันตกพยายามจะป้ายสีให้อิสลามดูไม่ดีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นให้เขาอ่านเรื่องราวของ สัจธรรมด้วยตัวเองนะครับแต่ต้องก่อนอื่นสำหรับต่างศาสนิกผมอยากอธิบายนิดนึงหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่หนังสืออ่านเล่น ที่ผมจะให้ไม่ใช่หนังสืออ่านเล่น สำหรับมุสลิมนี่หนังสือเล่มนี้เป็นคำพูดจากพระเจ้า นะครับแต่ที่ผมให้ได้ และปกติแล้วกุรอานเนี่ย ที่เป็นภาษาอาหรับล้วนๆนะอธิบายให้ฟังนิดหนึ่ง ถ้าใครอยู่ในสถานะที่ไม่สะอาดแปลว่าไม่มีน้ำละหมาด นะครับ ไม่สามารถจับได้ นะครับจะเป็นมุสลิมถ้าไม่มีน้ำละหมาดจับไม่ได้ถ้าเป็นภาษาอาหรับล้วนๆนะ แล้วก็หรือ อยู่ในสถานะสกปรกโดยสมบูรณ์ก็คือการหลับนอนมาหรือ มีประจำเดือนมาถ้ายังไม่ยกหะดัษคืออาบน้ำทั้งตัวแล้วก็ล้างให้สะอาดเนี่ย จับหนังสือกุรอานไม่ได้ นะครับหลายคนบอกว่าบังโตแจกกุรอานได้ไงเขาจะจับได้ไงถ้าต่างศาสนิกถ้าจะให้กุรอานเป็นภาษาอาหรับนี่จับไม่ได้นะครับเพราะท่านเองข้อแรกไม่ใช่มุสลิมจึงไม่มีน้ำละหมาดจึงไม่ได้ถูกชำระล้างเพราะฉะนั้นจับไม่ได้มุสลิมเองก็จับไม่ได้ถ้ายังสถานะสกปรกอยู่แต่เล่มที่ผมให้ก็คือจะเป็นแปลไทย เห็นไหมแปลไทยข้างหนึ่งภาษาอาหรับข้างหนึ่ง เล่มนี้ผู้รู้บอกว่าให้ได้เพื่อให้คนได้เข้าใจว่าอิสลามงั้นจะได้มีการเผยแพร่อิสลามออกไปจะได้มีเอาสัจธรรมคำพูดจากพระเจ้าของมนุษย์นะมนุษย์แปลว่าทั้งหมดนะพระเจ้ามนุษย์มาให้คนได้รู้ว่า ความจริงคืออะไรเดี๋ยวจะ ยากที่จะอธิบายออกไปทีนี้ มันมีภาษาอาหรับอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นอยากจะขอทุกท่านที่ขอ กุรอานผมเนี่ย ยังไงให้เกียรตินิดนึงนะครับการที่ถือกุรอานนี่ขอให้ล้างมือหรือทำความสะอาดร่างกายนิดนึงนะครับแล้วก็ค่อยจับแล้วก็อ่านด้วยหัวใจที่ค้นหาอยากจะรู้ความจริงว่าจริงๆชีวิตเนี่ยอยู่เพื่ออะไรเกิดมาไงตกลงมีพระเจ้าไหม นะครับ พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่มนุษย์นะครับถ้ามีหัวใจที่ค้นหาและหิวในความรู้ตรงนี้ ผมว่าท่านจะอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วก็จะมีประโยชน์แต่อย่างที่บอกนี่ไม่ใช่หนังสืออ่านเล่นเพราะฉะนั้นการเรียบเรียงที่เขียน โดยพระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่มนุษย์นะ ไม่ใช่มนุษย์เขียนนะครับออกมาจากปากศาสนทูตแต่ศาสนทูตไม่ได้เขียนเองท่านอ่านหนังสือไม่ออกและเขียนไม่ได้ออกมา พูดออกมา คนจำคนที่ฟังอยู่จำแล้วก็พูดกลับมา ให้กับศาสนทูตเช็คแล้วทุกคนอยู่ในความจำหมดแล้วก็พูดแล้วก็เขียนไว้แล้วก็รวบรวมทั้งหมด25 ปี ถึงได้เป็นเล่มนี้ นะครับ เพราะฉะนั้น การเรียบเรียง ไม่ได้มีการเรียบเรียงแบบปกตินะครับคนเขียนหนังสือเขาหนังสือชอบมีคำนำมีเนื้อเรื่องและมีสรุปนั่นคือการเขียนแบบมนุษย์นะครับ หนังสือเล่มนี้มีการเขียนที่ ถ้าคนอ่านดีๆมันจะมีการซ้ำมีการ repeat ตัวเองในจุดที่เราคิดไม่ถึงแล้วก็เราจะคาดคะเนการไปไม่ถึงนะครับ เพราะฉะนั้นใช้สมาธิแล้วค่อยๆอ่านแล้วก็ค่อยๆค่อยๆอ่านทีละ paragraph หรืออายะหรือ paragraph เขาเรียกอะไรภาษาไทยทีละส่วนทีละส่วนทีละส่วนเนี่ยนะครับ แล้วก็พิจารณา นะครับพิจารณา สิ่งที่พระเจ้าบอกเรื่อง สิ่งที่อยู่ในกุรอานคือเรื่องของอดีต ในประชาชาติก่อนๆหน้านี้ที่ โลกเราไม่พูดถึงประชาชาติตั้งแต่ยุคบาบิโลเนียนเลยยุคประชาชาติ civilization แรก ไล่มาจนถึงปัจจุบัน แล้วก็อนาคตแล้วก็ชีวิตหลังความตายและเรื่องของกฎหมายเรื่องของวิทยาศาสตร์เรื่องของ ครอบครัวเรื่องของ การแต่งงานเรื่องของความสะอาดเรื่องของการ เขาเรียกอะไรอุปโภคบริโภคสุขลักษณะเรื่องของ ภาษาศาสตร์เรื่องของทุกอย่างบนโลกนี้นะครับจะอยู่ในเล่มนี้ และจะเป็นอมตะ นะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องขอว่าผมจะพยายามส่งไปให้ครบนะครับเราจะไล่ตามที่อยู่ที่ส่งมาให้แล้วจะ